สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปป่วนพวก ยาคูซ่านะคะ เราจะมาเปลี่ยนเสื้อกันก่อน เอาเป็นชุดนี้ละกัน เดี๋ยวมาเปลี่ยนสี เอาเป็นสีนี้ ดีกว่าสวยดี ไม่ค่อยสบาย เรามาดูสีผมนะคะ ผมเอาเป็นทรงนี้ละกัน ส่วน เอาเป็นใส่มงกุฎ ดีกว่า แล้วก็ดวงตาสีชมพู ไม่อยากใส่หางใส่ปีกนะคะ เพราะเราไม่ใช่ มาเปลี่ยนเสื้อให้ผู้ชายกันบ้าง มา ชุด เปลี่ยนให้ พี่วินนะคะ มา เอาเป็นชุดนี้ละกันนะเท่ดี ทรงผมไม่ต้องเปลี่ยน เพราะทรงผมเท่อยู่แล้ว งั้นเรา ไป เริ่มกันเลย สวัสดีค่ะรุ่นพี่ตามมาด้วยค่ะเราจะไปชวนเพื่อนด้วยอะค่ะ ได้เลย ตามมาเลย เราจะเข้ามาในห้องเรียนนะคะ เราขอไม่ไปโรงเรียน1วัน นั่นไง ตามมานะ เธอตามมานะ มาแล้วว่าไปเอารถสีแดงตรงนั้นดีกว่านะ เพราะว่ารถสีแดงตรงนั้นนะอยู่ใกล้นะคะ รถคันของเรานะคะ อยู่ต้องอยู่บ้านเลย เราขี้เกียจเดินไป เพราะว่าเพื่อนเราก็มาด้วย เดี๋ยวเพื่อนเราก็มาช้านะคะ แล้วก็จะไปกัน เลย เราก็จะขับรถ น่าเห็นไหม แค่นี้ก็มาไม่ทันอีกแล้วนะโมบาย ช้า อีกแล้ว มา ขับ ถ มาแล้ว มาเรามาตามหากัน ก็จำไม่ได้นะว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครรู้จักบ้างพวกแก๊งยาคูซ่า เรารู้จัก เราก็รู้จัก แต่ผมไม่รู้จัก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยถ้าใครไม่รู้จัก เราจะพาไปป่วนพวกนั้นว่าพวกนั้นจะทำยังไง เราจะอยู่ทางนี้นะ ไม่ ไม่ใช่ นี่ไง ถึงแล้ว มา ถึงแล้ว นี่คนมันหนาขนาดนี้แล้วจะเอากาเข้าไปได้ยังไง ได้สิ ฉันจะพาเธอเข้าไปให้ได้ จริงเหรอ ตามมาเร็วพวก อย่าช้าไปนะ มันจะปิดก่อนแล้ว เราจะเดินอ้อมเพื่ออะไรทางนี้ก็มี เดินมาเร็วเพื่อนๆทำไมช้าจัง มาเร็วๆ นี่ไงทางเข้า หาตั้งนาน จะลองเข้ามาป่วน เพื่อนๆทำไมพวกแกเดินช้าจังเลย <coughs> ทำไมเดินช้าจังเลย มาแล้วโมบาย คุณพี่พิงมา เธอรีบเดินกันหน่อยได้ไหมเนี่ย เราอยากเข้าไปแล้ว นั่นไง เธอเห็นทางเข้าแล้วเหรอ นั่นไงทางเข้าอ่ะ จริงด้วย ตามมาเลย มา นี่ไง เราจะลองมาดูว่าที่นี่มีอะไร ข้างในมีอะไร มันตามมาแล้วพวก ระวังนะ เราจะยิงมัน ยิงมัน ยิง แต่เราไม่ตายเราเข้ามาชั้นสอง ต่อยใช่ไหมต่อยใช่ไหม มา เราจะยิงมันกัน มาดูว่ามันจะตายหรือเปล่า แต่ตายหมดเลยนะคะ แต่เรารอด ไปกว่า แล้วเพื่อนๆหายไปไหนเนี่ย เรามายิงพวกยากุซ่าพวกนี้ ตายหมด แต่เราไม่ตาย ตายเราก็ตาย เอ้ย มาแล้ว ขับรถ เราจะไปที่สนามเด็กเล่นเพื่อไปดูว่า เด็กๆจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่า มาดูกัน มา ไม่มาค่ะ ไม่อยากตามมา อะไร นี่พี่ครับ ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วย นี่เธอไปทำอะไรกับพี่เขาอย่างนั้น พี่ครับ ไม่เป็นไรนะครับ พี่เขาโกรธเลยเห็นไหม เธอนิสัยไม่ดีเลย ไม่เป็นไรจ้ะน้อง ไปดีกว่า มาขึ้นรถดีกว่า ไปชนเลยหมั่นไส้นัก งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอคลิปหน้าเจอกันแน่นอน บ๊ายบาย